กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอง Lan za gaming อยู่กับเกม Roblox ในโซนของ map Anime Last Stand นั่นเองและใช่ครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ Lovely อารันคาหรือว่าอีเจชาลอตจากเรื่องบีเทพมรณะนั่นเอง ลิ้นพันซึ่งเป็น buff Overlord นั่นเองนะครับทุกคนในคลิปนี้ผมจะพาไปรีวิวตั้งแต่เลเวลหนึ่ง เจ็ดห้าแล้วก็ Overlord แต่ผมไม่อยากให้คลิปยาวจะเกินไปดังนั้นแล้วผมจะรีวิวพร้อมกันทีเดียว ก็แย่ละจริงๆคลิปนี้นะเป็นคลิปที่อัดระหว่างการทำคลิปสามคลิปพร้อมกันนะครับผมเพราะเราอัดด้วยสามคอนเทนต์แต่ว่าเราจะแยกเป็นสามคลิปอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเองว่าคลิปอะไรนะฮะมันจะมีเฉลยอยู่คลิปหนึ่งในสามคลิปนี้นะครับผมซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเราได้ buff Overlord มาเนี่ยผมจะมาทำการรีวิวชาลอตนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวจากประตูนะซึ่งประตูหาไม่ได้แล้วนะครับผมตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นชาลอตเลเวลหนึ่งนั่นเอง stun เนี่ยเริ่มมาที่ damage เจ็ดร้อยระยะสี่สิบห้าตีสามวินาทีตีค่อนข้างไวฮะระยะค่อนข้างจะไกลติดที่ damage เบาไปนิดนึงพอเลเวลตันแล้วเนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันสามร้อย ทันทีระยะยังคงเหมือนเดิมฮะมันก็แค่เลเวลเพิ่ม damage เพิ่มอย่างเดียวจริงป่ะพอมาจบที่ buff Overlord เนี่ยเราตัดมันจะกลายเป็น สามพันสี่ร้อย ตั้งแต่เริ่มต้นระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ตี สองจุดห้าห้า วินาทีนี่มันบ้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวตั้งแต่เลเวลหนึ่งอ่ะก่อนนั้นขอเนี่ยไปฟาร์มเก็บเลเวลมาก่อนทุกคนแล้วก็จะพาไปรีวิวมาให้หมดทุกขั้นนั่นเอง
A few moments later.
ตัดมาหลังจากฟาร์มเลเวลเสร็จนะครับผมตอนนี้ก็เลเวลต่ำไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมเนี่ยจะพาไปรีวิวในส่วนของชาลอตนั่นเองนะครับผมก็เป็น buff Overlord เนาะ damage ค่อนข้างแรงเลยเสียดายที่ไม่ได้ไปลงกับโบบักนะแต่ก่อนจะไปกันนะครับผม quest ตรงนี้อ่ะมันจะอัปเดตอีกแล้วเว้ย quest ก็น่าจะใกล้รีอีกแล้วก็ไม่ได้เก็บเลยลืมตลอด ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะขี้เกียจนะตรงนี้ปึ๊บได้มา สองพัน อันนี้ หนึ่งหมื่น เลยเหรออ๋อ หนึ่งหมื่น โกอันนี้หกสิบห้า reroll เลยเหรอ oh my god คือถ้าผมรับ quest patch ก่อนๆที่เล่นอ่ะน่าจะมี roll เยอะมากเลยว่ะรอบนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะไหนๆกันก็จะมี quest เราจะรีวิวที่ด่านอื่นกันบ้างนะครับผมในเมื่อเป็น buff Overlord เนี่ยด่านสุดท้ายน่าจะเหมาะนะครับผมไปกันเลย let's go และณจุดๆนี้ก็ฟาร์มเสร็จไปที่เรียบร้อยเหมือนเดิม Overlord โคตรเท่แล้วกูจะจะบอกว่าขึ้นไปหาไม่ได้ในขั้นแรกนะครับผม damage อยู่ที่ หมื่น ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ตีเร็ว สองจุดห้าห้า อัปเกรด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้นต่อมานะครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับผมระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสอง เหมือนเดิมตีเร็วเท่าเดิมอยู่อัพขั้นต่อไป สองพันห้าร้อย นะครับผมขั้นนี้ damage จะกลายเป็น ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสอง เหมือนเดิมนะตีเร็วก็เลยเหมือนเดิมอัปเกรดก็คือ สี่พันสี่ร้อย นะครับผมรูปแบบการโจมตีใหม่นะครับผม Attack สอง เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิดเอฟเฟกต์ว่ะอ่าอัพขึ้นมาปุ๊บ damage จะกลายเป็น แปดหมื่ เก้าพันสามร้อย ระยะ ห้าสิบสองจุดห้า ตีเร็ว สองจุดห้าห้า วินาทีเหมือนเดิมครับผม อัพเกรดขั้นต่อไปราคา หกพันหกร้อย นะครับ ขั้นนี้ damage กลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ระยะ ห้าสิบสองจุดห้า ตีเร็ว สองจุดห้าห้า วินาที อัพเกรดขั้นต่อไป แปดพันเก้าร้อย damage จะเพิ่มมาเป็นถึง สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม ระยะเท่าเดิม ตีเร็วยังคงเท่าเดิมอยู่ และขั้นต่อไปจะมี skill ใหม่ครับผม Attack สาม อัพเกรด หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะ ขั้นนี้ damage ก็จะเพิ่มเป็น สองแสนแปดหมื่น ระยะเหมือนเดิม ตีเร็วยังคงเท่าเดิมอยู่ อัพเกรดขั้นสุดท้ายครับผมใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน damage ก็จะเพิ่มเป็น สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ระยะ ห้าสิบสองจุดห้า ตีเร็ว สองจุดห้า วินาทีนะ ก็ตีเร็วเท่าเดิมตลอดนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนนะ buff ไอจังระยะอยู่ที่ หกสิบจุดสาม นะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนผมไปผมมาลงอินสัก ห้าสิบ wave ดีกว่า แล้ววงกว้างมากนะ หกสิบ นะทุกคน แถวนี้น่าจะดีนะ แล้วตัววางเราก็วางได้ไม่เยอะซะด้วย ดังนั้นขอดับแผนแป๊บหนึ่งละกัน
A few moments later.
ผมวางประมาณนี้ละกันเนาะ ก็กัดไว้ตรงนี้ ยามิไว้ตรงนี้ มันม่วงไว้ตรงนี้ ห้า ตัวนะครับผม วางแบบนี้ แล้วก็ชาลอตไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีข้างนอกละกันนะครับผม โอ้ เจ็ดร้อยยี่สิบเลยเหรอ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะ quest โอ้โห รวยเลยกู โอเค โอเค ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของชาลอต Overlord damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับผม ดังนั้นก่อนจากลากันไปนะผม skill tree ผมน่าจะ โอ้โห ไม่ค่อยเยอะนะ งั้นขอใส่หน่อยละกันนะผม ตรงนี้เป็นตีเร็ว ดังนั้นเราระยะ crit dam ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture now.